พลตำรวจตรีวิชัย สังข์ประไพสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครในนามพรรคตั้งคำถามถึงนายพงศ์สินธุ์ เสนพงศ์อดีตผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชในนามพรรคที่จะเตรียมยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่จะเตรียมยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และเตรียมแถลงข่าวในวันนี้นั้นว่าทำเพื่ออะไรตนในฐานะผู้อาวุโสอยากเตือนนายพงศ์สินธุ์ให้ตระหนักเรื่องมารยาททางการเมืองทั้งนี้ตนมองว่าการลาออกเป็นเรื่องธรรมดาทุกพรรคมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสมาชิกเป็นปกติของคนทำงานการเมืองในขณะที่นายพงศ์สินธุ์สังกัดพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคอย่างเต็มที่พรรคให้โอกาสในการเติบโตทางการเมืองกับทุกคนการที่นายพงศ์สินธุ์ยื่นจดหมายลาออกแล้วต่อว่าพรรคเป็นการไม่เหมาะสมอย่างยิ่งคุณพงศ์สินธุ์ได้รับการสนับสนุนจากพรรคมาโดยตลอดพูดง่ายๆคือได้ดิบได้ดีจากพรรคการลาออกจากพรรคถือเป็นเรื่องปกติเพราะทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกสังกัดพรรคการที่คุณพงศ์สินธุ์ต่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริงผมอยากถามว่าทำเพื่ออะไรเหมาะสมหรือไม่อยากดังหรือทำลายพรรคในฐานะผู้ใหญ่ที่โตกว่าเห็นอะไรมามากผมอยากเตือนด้วยความหวังดีว่าสังคมไทยยึดถือความกตัญญูรู้คุณผมไม่เคยเห็นคนที่ลืมบุญคุณคนเจริญสักคน